โลกอยู่ในสภาวะวิกฤต ความบาปได้สร้างกำแพงกั้นระหว่างมนุษย์กับพระผู้สร้าง ความมืดและความสิ้นหวังแผ่พลุ่มเหนือแผ่นดินโลกนานนับศตวรรษ แต่ในความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางไว้แล้ว นี่คือพระสัญญาแห่งความรอดและชีวิตนิรันดร์ นับตั้งแต่ความบาปที่สวนเอเดน คำพยากรณ์ผ่านผู้เผยพระวจนะได้ประกาศถึงพระผู้ช่วยให้รอด เพื่อนำอิสราเอลและมวลมนุษย์กลับสู่สันติสุขในพระเจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือข่าวพิเศษ พระสัญญาแห่งความรัก ที่จะเปลี่ยนความหมายของคำว่าความหวังไปตลอดกาลค่ะ และเรื่องราวต่อจากนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำให้พระสัญญาอันยิ่งใหญ่นั้นสำเร็จ คือการประสูติของพระเยซูคริสต์ผู้จะเป็นแสงสว่างแก่ทุกประชาชาติ ขณะที่โลกอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิโรมัน และชาวอิสราเอลกำลังโหยหาอิสรภาพทางการเมือง แผนการไถ่บาปจากพระเจ้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่สำคัญ แผนการแห่งความรอดไม่ได้เริ่มต้นในราชวัง แต่เริ่มต้นกับหญิงสาวผู้ถ่อมตนที่เมืองเล็กๆในกาลิลี นามว่ามารี
ทูตสวรรค์ได้ทักทายเธอด้วยถ้อยคำที่ว่า เธอผู้ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดปรานมากจงจำเริญเถิด อย่ากลัวเลย เธอจะเป็นที่โปรดปรานแล้ว และจะตั้งครรภ์คลอดบุตรชาย ให้ตั้งชื่อว่าเยซู ผู้จะทรงเรียกว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด และแผ่นดินของท่านจะไม่สิ้นสุดเลย มารีถามถึงความเป็นไปได้ของการตั้งครรภ์โดยที่เธอยังเป็นหญิงพรหมจารี ทูตสวรรค์จึงได้ยืนยันว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอ เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ มารีจึงก้มศีรษะลง และยอมกระทำตามพระประสงค์นั้น
ในขณะเดียวกัน ในอีกด้าน ยอเซฟ คู่หมั้นของเธอ ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ เมื่อทราบข่าวการตั้งครรภ์โยเซฟต้องการจะถอนหมั้นอย่างลับๆ
แต่ในความฝันทูตของพระเจ้าได้ปรากฏ และสั่งไม่ให้เขากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยา เพราะเด็กที่ปฏิสนธินั้นเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระบุตรนี้เองที่จะช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาป โยเซฟตื่นขึ้นด้วยความเชื่อและความรัก และเลือกที่จะเชื่อฟัง โดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแผนการไถ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้
แผนการเริ่มเดินหน้า แต่จุดเริ่มต้นกลับเป็นไปด้วยความยากลำบาก ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิโรมัน พระราชกฤษฎีกาบังคับให้ประชากรเดินทางไปจดทะเบียนสำมะโนครัว ทำให้โยเซฟและมารีที่มีครรภ์แก่ ต้องเดินทางอย่างยากลำบากหลายวันไปยังเบธเลเฮม เมืองแห่งดาวิด เมื่อไปถึงเบธเลเฮมที่เต็มไปด้วยผู้คน พวกเขากลับไม่พบที่พัก โยเซฟต้องเคาะประตูหลังแล้วหลังเล่า แต่ทุกที่ปฏิเสธเขาอย่างไม่มีเยื่อใย ในที่สุดในความมืดมิดของค่ำคืนนั้น กษัตริย์แห่งกษัตริย์ พระผู้ช่วยให้รอดของโลก ได้เสด็จมาบังเกิดในสถานที่ที่ต่ำต้อยที่สุด ที่ซึ่งนางมารีคลอดพระบุตร และวางพระองค์ไว้ในรางหญ้า
พระผู้ไถ่ของโลกไม่ได้ประสูติในพระราชวัง แต่กลับทรงเลือกมาบังเกิดในคอกสัตว์ ในโรงนาที่เมืองเบธเลเฮม ข่าวดีแห่งการประสูติได้ถูกนำไปสู่ชนชั้นที่ต่ำต้อยที่สุดในสังคม คือเหล่าคนเลี้ยงแกะ
ทูตสวรรค์ปรากฏพร้อมพระสิริของพระเจ้า และกล่าวแก่พวกเขาว่า อย่ากลัวเลย เรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปรีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิด และนี่คือหมายสำคัญ ท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อม นอนอยู่ในรางหญ้า ทันทีที่เสียงเพลงทูตสวรรค์จางหายไป เหล่าคนเลี้ยงแกะรีบเดินทางไป และพบกับพระกุมารตามที่ได้รับแจ้ง พวกเขาคุกเข่าลงนมัสการด้วยความยินดีอย่างที่สุด
ขณะที่ข่าวประเสริฐเริ่มแพร่กระจายโดยชนชั้นต่ำต้อย ในดินแดนอันห่างไกล ปราชญ์จากทิศตะวันออกก็ได้เริ่มการเดินทางตามดาวดวงใหม่ ดาวแห่งความหวังได้นำทางพวกเขาข้ามทะเลทรายและอาณาจักรอันแสนไกล ไปยังโรงนาในเบธเลเฮม
เมื่อได้พบพระกุมารกับมารี พวกเขาก็ก้มลงกราบถวายนมัสการด้วยความยินดี พวกเขาเปิดหีบสมบัติ ถวายเป็นเครื่องบรรณาการอันล้ำค่า คือ ทองคำ กำยาน และมดยอก การประสูติของพระเยซูไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าในอดีต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของแผนการไถ่ของพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ไม่ได้มาเพื่อเป็นกษัตริย์ทางฝ่ายโลก แต่ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่ทุกคนที่วางใจในพระองค์ Christmas จึงไม่ใช่เพียงการเฉลิมฉลองตามเทศกาล แต่คือการประกาศพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ยอมลงมาอยู่ท่ามกลางเราในนามว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา
และเพราะการเสด็จมาประสูติ การสิ้นพระชนม์ และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระคริสต์ เพราะพระคุณนั้น เราจึงพ้นจากการลงโทษ และได้กลับคืนดีกับพระเจ้า และมีชีวิตนิรันดร์
จะเห็นได้ว่า พระเจ้าได้เสด็จลงมาเป็นมนุษย์เพื่ออยู่ท่ามกลางเรา เพื่อนำแสงสว่างมาสู่ความมืดมิด พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อมอบความหวังแห่งชีวิตนิรันดร์ให้แก่โลกที่อยู่ในความบาป และนี่คือการสำแดงพระคุณอันหาที่สุดมิได้ สุดท้ายนี้ ขอให้ความหวังและพระคุณนี้ สถิตอยู่กับท่านผู้ชมทุกคนในเทศกาล Christmas นี้ค่ะ